สวัสดีครับ นี่ก็พบกับเราช่อง ควานโมพายมาเลยนะครับ ก็พามาหา แตงโม แตงโมเนาะ เดี๋ยวผมโยนหญ้าให้ก่อน เอา มันกินแตงโมก็แต่ก่อนก็ ผมเคยเลี้ยงเนาะเลี้ยงกับพ่อควาน แต่ทีนี้โตมาแล้ว อ้วนกินเยอะ เรียกว่าพุงนะครับ พองบานเลย พุงใหญ่มาก ผมก็เข้าจับได้เนาะ ก็ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะครับ หาง ก็จะสวยมากนะครับ หางหัว หัวมาก อะไรอะไร ครับก็ไม่รู้ว่าท้องไหม ท้องใหญ่ขนาดนี้นะครับผมก็ สงสัยเหมือนกันเนาะครับว่าท้องหรือไม่ท้อง อ้วนมาก หญ้าหมดแล้วหาเรื่องเราแล้วนะครับเอ้ย น่ารักมากตัวใหญ่ แต่ก่อนตัวเล็กๆดื้อซนมาก ก็เลี้ยงเอาหญ้าเอาอะไรมาให้กิน เดี๋ยวนี้ก็มีโรงใหม่มีโรงอะไรแล้วนะครับ ก็อยู่สบายเลย เอาแล้วเอาแล้ว ขาหลังขาหลัง เร็วมากถ้าว่าเผลอๆนี่โดนเลยนะครับ อ้วนลักษณะก็สมบูรณ์แต่ว่าเขาไม่มีขนไหนเนาะ ขนไหนเขาก็จะไม่มีนะครับ โยนหญ้าให้เขาก่อนเดี๋ยวเขามาอันนี้เสร็จแล้ว เดินก็ไปใกล้ๆได้นะครับไม่เป็นอะไร นะครับจับอะไรจับก็จับได้ แต่ว่าก็จะหิวอยู่ตลอดเวลา ก็ขนาดก็จะไม่มีนะครับ ครบนะครับครบไม่ผิดอะไรเลยนะครับ ใบหูก็ ไม่แตกไม่เป็นอะไรนะครับก็ สมบูรณ์หางก็สวยสวยนะครับ เข้าใกล้ได้คอก็จะใหญ่มาก ตัวก็ จะใหญ่ นะครับแต่ว่าเขาก็ดื้อดื้ออยู่นะครับนี่ ตอนโตก็ยังดื้อเลย จกอะไร จกนะครับ จับจกจกนมนี่คือว่าจำควานหรือว่าอะไรนะครับ ที่ว่าเคยเลี้ยงแต่ก่อน ว่าอันนี้ใช่คนที่เราเคยรู้จักไหมอะไรอย่างนี้ ก็จะมาทำนะครับก็ได้สบายมาก แต่หลังให้แล้วมีอะไรให้หรือเปล่า <laughs> ขาหลังโอ้ตัวนี้ โยนหญ้าให้กัน โยนตอนไหนก็ไม่พอ ที่อยู่สวยมากนะครับ ดินก็นุ่มนวลสบาย ก็เป็นพื้นดินแบบนี้นะครับเป็นเนินเนินเนินก็จะอยู่ตรงฐานแตงโมนะครับ อ้วนมากขาใหญ่ เออน้องบานมาก นะครับช่วงตัวเขา ถ้าว่าขี่ก็คอ บานใหญ่มากนะ หน้าก็จะเต็มใหญ่นะครับแต่ก่อนก็ มีเขาเนาะเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้ว ฉีดยาป้องกันไว้ ดูรอบตัวครับโอ้ ยาสบายเลย ก็จะเป็นบ้านพี่เบ้นเนาะ ก็แตงโมปลูกไว้ใกล้ๆ บ้านเลยนะครับ ก็แต่ก่อนพี่เบ้นไม่ได้เลี้ยงช้างเนาะ เลี้ยงช้างไม่เป็น เดี๋ยวนี้แกก็เลี้ยงเป็น คุณปู่ก็ให้เลี้ยงนะครับ โอ้ย ดูครับ เห็นไหมครับ ความซนของแตงโม หญ้าเต็มหลังคาเลย หญ้าเต็มหลังคาเลย เล่นหญ้าอีกแล้ว เบนเนาะ ก็เป็นคนเลี้ยงครับ เอาละ เดี๋ยวก็ค่ำแล้วนะครับ ก็ประมาณสัก 5 โมงแล้ว เดี๋ยวก็ไปไลฟ์สดอีกนะครับ ก็ขออนุญาตจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ